เรื่องลึกลับวันนี้ขอนำเสนอ ตำนานแวมไพร์ ผีดิบดูดเลือด ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆได้ที่เรื่องลึกลับ Channel หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องราวของปีศาจร้ายที่ชื่อว่าแวมไพร์หรือที่ทุกๆคนรู้จักกันในชื่อของผีดูดเลือด เรื่องราวของแวมไพร์นั้นมีที่มายาวนานและหลากหลาย แต่สำหรับแวมไพร์ที่ได้ชื่อว่าเป็นที่โด่งดังมากที่สุดในโลก ก็คงหนีไม่พ้นเขาแดร็กคูล่า แต่ทว่าเรื่องราวของเขานั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง ซึ่งแวมไพร์ตนนี้หรือว่าท่านเขาแดร็กคูล่าได้ถูกสร้างสรรค์มาจากบทประพันธ์ของนักเขียนแนวสยองขวัญคนหนึ่ง ชื่อบราม สโตเกอร์ โดยที่เขาอ้างว่าได้นำข้อมูลมาจากเรื่องเล่าพื้นบ้านของชาวทรานซิลเวเนีย ประเทศโรมาเนีย ซึ่งนำออกมาสู่สายตาคนทั่วโลก ทั้งรูปแบบของหนังสือและภาพยนตร์แล้ว ต่างทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่า แวมไพร์นั้นมีตัวตนจริงๆหรือไม่ หากว่าเป็นความจริง ปีศาจกลุ่มนี้ยังคงมีเหลือมาจนถึงปัจจุบันหรือไม่ แต่ทว่าในคลิปนี้เราจะมาลองดูกันทั่วทุกมุมโลก ว่าในแต่ละประเทศเขาพูดถึงแวมไพร์กันไว้ว่าอย่างไรบ้าง มาเริ่มกันที่ชาวไอร์แลนด์ ชาวไอร์แลนด์เป็นชนชาติหนึ่งที่มีการพูดถึงแวมไพร์กันอย่างต่อเนื่อง โดยมีเรื่องเล่าอยู่ในยุคระหว่างทศวรรษที่ 5 และ 6 มีหัวหน้าชนเผ่าชนเผ่าหนึ่งเป็นพ่อมดที่โหดเหี้ยม ชื่อว่าล็อกอาบาคัก และด้วยความโหดเหี้ยมของเขานี้ทำให้หัวหน้าชนเผ่าอีกเผ่าหนึ่งที่ชื่อคาทัตทนดูไม่ได้และตัดสินใจฆ่าหัวหน้าชนเผ่าผู้โหดเหี้ยมนี้เสีย จากนั้นจึงนำศพไปฝังในที่ห่างไกล แต่ทว่าในรุ่งเช้าของอีกวัน คาทัตก็ต้องพบเจอกับสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ เมื่อร็อกอาคาบักมาร้องขอให้เอาเลือดมาให้เขาดื่ม ซึ่งคาทัตก็ได้จัดการฆ่าเขาแล้วก็นำไปฝังอีกที แต่พอรุ่งเช้าของอีกวันมาถึง เหตุการณ์เหมือนเดิมนั้นก็เกิดขึ้นซ้ำอีก จนคาทัตไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร และแล้วปัญหาทั้งหมดก็ได้ถูกแก้ เมื่อพระดูอีกได้แนะนำให้เขาเอาไม้สนชนิดหนึ่งแทงทะลุร่างของลอร์ดอาคาบักในลักษณะที่กลับหัวลง จากนั้นให้นำก้อนหินก้อนใหญ่มาทับไว้ที่ปากหลุม พร้อมทั้งเอาหนามมาล้อมบริเวณที่หลุมศพ ซึ่งก็เป็นไปได้ด้วยดี หลังจากนั้นลอร์ดอาบาคักก็ไม่เคยปรากฏตัวให้เห็นอีกเลย ตำนานแวมไพร์อีกเรื่องหนึ่งนั้นเกิดในแถบเซอร์เบียในช่วงปีค.ศ. 1700 มีชายคนหนึ่งชื่อว่าปีเตอร์ เขาเป็นเพียงชาวสวนชาวไร่ธรรมดาที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าหมู่บ้านกิลิสโลวา ซึ่งต่อมาชายคนนี้ก็ได้เสียชีวิตลงอย่างปริศนาในวัยเพียง 62 ปีเท่านั้น ชาวบ้านก็ได้ทำพิธีศพให้กับเขาตามประเพณี แต่ทว่าเรื่องยังไม่จบเพียงเท่านี้ หลังจากนั้นประมาณ1อาทิตย์ ปรากฏว่ามีชาวบ้านในหมู่บ้านต้องตายลงเกือบ10คน เพราะฝีมือของนายปีเตอร์ผู้นี้ที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากความตายในช่วงกลางคืน ชาวบ้านทนต่อความโหดร้ายไม่ไหว จึงรวมตัวกันไปขุดหลุมศพของเขาในเวลากลางวัน สิ่งที่เห็นนั้นแทบไม่น่าเชื่อ ศพที่ตายมาเกือบ10วันกลับมีสภาพเหมือนคนกำลังหลับ ไม่มีการเน่าเปื่อยแต่อย่างใด นอกจากนั้นยังมีร่องรอยของเลือดที่ได้มาจากเหยื่อติดอยู่บริเวณปากของปีเตอร์ ชาวบ้านเห็นอย่างนั้นจึงรวมกันเอาลิ่มเงินบริสุทธิ์มาแทงทะลุร่างของชายผู้นั้น แล้วนำร่างกายไปเผาจนเหลือแต่ซาก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แวมไพร์ที่ชื่อปีเตอร์ก็เป็นอันสิ้นสุดความน่าสะพรึงกลัวลง ไม่เคยปรากฏออกมาในหมู่บ้านอีกเลย เรื่องเล่าถึงแวมไพร์อีกเรื่องหนึ่ง ก็เป็นเรื่องเล่าในแถบเซอร์เบียอีกเช่นกัน เป็นเรื่องของแวมไพร์ที่ชื่อว่าอาโน ในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ เขาได้รับราชการเป็นทหาร เป็นชายหนุ่มที่มีร่างกายแข็งแรง แต่จุดเริ่มต้นของความสยองนั้นก็คือ การที่เขาถูกแวมไพร์ตนหนึ่งกัด เขาเองก็คิดว่าหากปล่อยไว้ ตัวเองจะต้องกลายเป็นแวมไพร์อย่างแน่นอน จึงได้ขุดหลุมฝังศพของแวมไพร์ตัวดังกล่าวขึ้นมา เอาเลือดของมันมาชโลมตัว และเอาดินที่หลุมศพมากิน แม้ว่าจะรักษาอาการแวมไพร์ได้สำเร็จ แต่หลังจากนั้นไม่กี่วัน อาโนดก็ต้องตายเพราะอุบัติเหตุตกเกวียน หลังจากนั้นตอนกลางคืนก็จะปรากฏแวมไพร์ที่ชื่ออาโนดออกมาทำร้ายผู้คน ฆ่าคน จนในที่สุดชาวบ้านก็ช่วยกันขุดหลุมฝังศพของเขา ซึ่งปรากฏว่าสภาพศพนั้นก็ยังไม่เน่าเปื่อย แม้จะเสียชีวิตมานานแล้วก็ตาม ชาวบ้านเห็นดังนั้นจึงได้นำศพของอาโนดขึ้นมา และบรรดาเหยื่อที่ถูกเขากัดตายไปเผา ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ได้ใช้ลิ่มเงินบริสุทธิ์แทงทะลุที่ร่างกายเสียก่อน แล้วก็เอากระเทียมยัดปาก และหลังจากนั้นชาวบ้านก็ยังไม่ต้องทนต่อความน่ากลัวของแวมไพร์อีกต่อไป และเรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องเล่าส่วนหนึ่งที่มาจากแถบยุโรป แต่ทว่าทางฝั่งเอเชียเราก็มีเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับแวมไพร์หรือผีดูดเลือดอยู่เช่นกัน แวมไพร์ในแถบบ้านเรานั้นก็คงต้องเริ่มมาจากทางตอนเหนือของอินเดีย ซึ่งบริเวณนี้เป็นต้นกำเนิดของเผ่ายิปซี เป็นเผ่าที่เล่ร่อนพเนจรไปเรื่อยๆทั่วโลก เรื่องของเผ่ายิปซีและแวมไพร์นั้นมักจะมีความเกี่ยวข้องกันเสมอ หากเราลองสังเกตดูแล้ว ไม่ว่าจะภาพยนตร์ หนังสือที่เกี่ยวกับแวมไพร์ก็จะมีเรื่องของชนเผ่ายิปซีเข้ามาเกี่ยวข้อง ชนเผ่ายิปซีนั้นเริ่มเดินทางเข้ามาสู่ยุโรปในศตวรรษที่ 14 ซึ่งนั่นเป็นช่วงที่ถือกำเนิดตำนานของท่านเคาแดร็กคูล่า จึงเชื่อกันว่าการเป็นแวมไพร์ของท่านเคาแดร็กคูล่านั้นอาจจะเกิดจากการแพร่เชื้อของชาวยิปซีก็เป็นไปได้ ในปัจจุบันพื้นที่ตอนบนของประเทศอินเดีย ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของชนเผ่ายิปซี ก็ทิ้งร่องรอยความเชื่อเกี่ยวกับแวมไพร์เอาไว้มากมาย ดังเช่นเรื่องราวของปีศาจร้ายที่ชื่อว่าทูต ที่เกิดจากการที่มนุษย์ตายไป แต่วิญญาณนั้นยังไม่ยอมตายตามไปด้วย แม้ร่างกายจะหมดอายุขัยไปแล้ว แต่จิตวิญญาณของคนผู้นั้นก็ยังคงสิงสู่ร่างมนุษย์ต่อไป และในเวลากลางคืนก็จะออกมาหาเลือดกิน และใช้เลือดนั้นบำรุงร่างกายที่หมดอายุขัยไปแล้ว ซึ่งจะต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ และส่วนผู้ที่ถูกกัดกินเลือดก็จะกลายเป็นทูตตามไปด้วยนั่นเอง แต่แวมไพร์ในชนเผ่ายิปซีที่ถูกกล่าวขวัญกันมากที่สุดก็คือเจ้าแม่กาลี ซึ่งในภาพยนตร์สยองขวัญของอินเดีย ส่วนมากก็จะนำเรื่องราวของเจ้าแม่กาลีมาเกี่ยวข้อง เจ้าแม่กาลีมีต้นกำเนิดมาจากพวกยิปซีนั่นเอง จนกระทั่งทุกวันนี้เจ้าแม่กาลีก็ยังคงเป็นเสมือนเทพเจ้าองค์หนึ่งของชนเผ่ายิปซีเลยก็ว่าได้ เป็นสิ่งที่ชาวชนเผ่ายิปซีใช้ยึดเหนี่ยวในการประกอบพิธีกรรมสำคัญสำคัญต่างๆหลายครั้ง นอกจากเรื่องราวที่เล่ามาทั้งหมดแล้ว ตำนานแวมไพร์ได้ถูกกระจายไปในประเทศต่างๆทั่วโลก แม้จะมีลักษณะคำบอกเล่าในตำนานแตกต่างกันไป แต่ก็เห็นได้ว่าในตำนานดังกล่าวนั่นก็คือแวมไพร์ ดังเช่นแวมไพร์ของจีนก็จะเป็นแนวผีดิบฟันแทงไม่เข้า จะกินเลือดของเหยื่อในเวลากลางคืน และเหยื่อดังกล่าวก็จะกลายร่างเป็นแวมไพร์พวกเดียวกันในภายหลัง ส่วนในประเทศญี่ปุ่นก็มีตำนานของแวมไพร์ในรูปแบบของสุนัขจิ้งจอก ในมาเลเซียใกล้บ้านเราก็พูดถึงแวมไพร์ในลักษณะของกระสือที่มีแต่หัวกับไส้คอยไล่ล่าเหยื่อ ส่วนประเทศไทยเองก็มีการพูดถึงแวมไพร์ในรูปแบบของไทยแท้ๆ ดังนั้นเราก็จะเห็นได้จากตำนานเรื่องราวของกระสือที่ได้รับอิทธิพลมาจากมาเลเซีย ซึ่งคนไทยจะใช้เรียกแวมไพร์ผู้หญิงกระหัง เป็นแวมไพร์ผู้ชายที่บินได้ โดยใช้กระด้งบินและมีหางเป็นสาก ซึ่งนั่นน่าจะเป็นการต่อยอดความเชื่อจากกระสือนั่นเอง อีกทั้งยังมีตำนานเรื่องของปอบและบรรดาผีต่างๆที่มีทั่วประเทศ ซึ่งมีลักษณะเข้าข่ายแวมไพร์ แม้ว่าแต่ละประเทศในโลกนั้นจะมีตำนานเกี่ยวกับแวมไพร์ที่ค่อนข้างแตกต่างกันมาก และยังมีบรรดาภูตผีปีศาจอื่นๆที่มีลักษณะคล้ายกันอีก จึงทำให้เกิดความสับสนได้ในบางครั้ง แต่เราสามารถจำแนกลักษณะพิเศษของแวมไพร์จากบรรดาปีศาจประเภทอื่น โดยดูจากการที่ไม่สู้แสงแดดในเวลากลางวัน จึงทำให้ล่าเหยื่อทุกครั้งเกิดขึ้นในเวลากลางคืน แวมไพร์นั้นจะกินเลือดเป็นอาหาร และแวมไพร์จะกลัวกระเทียมหรือไม่ก็ลวดหนาม ผู้ที่ถูกกัดหรือถูกน้ำลายของแวมไพร์ก็จะกลายเป็นแวมไพร์ในภายหลัง และสุดท้ายการฆ่าแวมไพร์ก็ต้องใช้ลิ่มเงินแทงทะลุหัวใจ บางคนก็เชื่อว่าใช้วัสดุที่เป็นเงินแทงทะลุหัวใจก็ได้ อาทิเช่นกระสุน มีด และสิ่งของอื่นๆที่เป็นเงิน ทั้งหมดนี้เป็นเพียงลักษณะเบื้องต้นที่ทำให้เชื่อได้ว่าปีศาจตนนั้นๆเป็นชนเผ่าเดียวกับแวมไพร์ เรื่องราวของแวมไพร์นั้นไม่ใช่เพียงเรื่องราวที่เป็นตำนานพื้นบ้านปรัมปรา ในศตวรรษที่ 18 ในแถบยุโรปนั้นเชื่อเรื่องแวมไพร์กันเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในประเทศที่ถือว่ามีความเจริญในทุกๆด้านในระดับแนวหน้าของโลกอย่างประเทศอังกฤษ โดยในตอนกลางคืน ชาวบ้านต่างพากันปิดบ้านเงียบ ไม่ยอมออกจากบ้านไปไหน จะพากันออกมาก็เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นอีกครั้งเท่านั้น หลายคนเป็นห่วงความเชื่อดังกล่าวเป็นอย่างมาก เพราะบ้านเมืองที่ตกอยู่ในสภาวะหวาดกลัว ย่อมจะพัฒนาได้ยาก จึงมีหลายคนตั้งข้อสงสัยเรื่องราวต่างๆของแวมไพร์ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเพียงคำพูดที่เกินจริงไปเท่านั้น แม้ว่าในขณะนั้นคำตอบของคำถามนี้จะยังไม่ได้ข้อสรุป แต่ก็เกิดกลุ่มนักล่าแวมไพร์ออกมาไล่ล่าผู้ที่คิดว่าน่าจะเป็นแวมไพร์ มีคนถูกย่างสดหรือตอกลิ่มเงินที่กลางหน้าอกแทบทุกวัน เรียกได้ว่าไม่มีใครกล้าออกมาพูดว่าแวมไพร์เป็นเรื่องเหลวไหลอีกต่อไป อีกทั้งยังมีข่าวลือที่ค่อนข้างจะรุนแรง เช่นว่าแวมไพร์บุกปราสาทในฮังการี ทั้งเชื้อพระวงศ์และทหารต่างตกเป็นพวกของแวมไพร์ทั้งหมด ข่าวลือดังกล่าวทำให้การกำจัดแวมไพร์ทำได้โดยง่ายขึ้น แม้ว่าในยุคนั้นเป็นยุคที่โลกวิทยาศาสตร์ได้รับการยอมรับมากมายทีเดียว แต่ก็ยังต้องพ่ายแพ้แก่ความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจไป ทำให้คนในยุคนั้นมีผู้บริสุทธิ์จำนวนไม่น้อยต้องจบชีวิตลง เพราะความเชื่อที่ปราศจากการพิสูจน์ จบไปแล้วกับเรื่องราวของแวมไพร์ ตำนานผีดูดเลือด โปรดติดตามชม EP ต่อๆไปที่เรื่องลึกลับจะมานำเสนอให้ทุกคนได้ฟัง และเพื่อไม่ให้ขาดตอน ขอเชิญให้ทุกคนกด Subscribe ได้ที่ Channel เรื่องลึกลับที่ด้านล่างนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน และอย่าลืมกด1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อๆไป และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนังสือถอดรหัสลับปฏิบัติการพลิกโลก